วันนี้มาอยู่กับนินและทีมงาน HOMENAYOO นะคะ เราพามาชมโครงการ CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์จากทาง Peace and Living กันค่ะ คุณผู้ชมคะโครงการนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าภายในโครงการเดียวเนี่ยมี product บ้านให้เลือกครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบ้านเดี่ยว บ้านแฝดหรือว่าทาวน์โฮมนะคะ โดยเป็นบ้านที่ออกแบบมาในสไตล์ Modern European ให้พื้นที่ใช้สอยขนาด 123.4 ไปจนถึง 235.8 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 3-4 ห้องนอน 3-5 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถ โดยเป็นบ้านที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันได้ดีเลยค่ะ เพราะว่ามีห้องอเนกประสงค์ให้ในทุกแบบบ้านเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่courtyard ในบ้านเดี่ยวนะคะ ให้เราสามารถ reconnect กับธรรมชาติ แล้วก็สมาชิกในครอบครัวได้อีกด้วย ถือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยที่สามารถตอบโจทย์ ได้ทั้งครอบครัวขนาดเริ่มต้น ไปจนถึงครอบครัวที่อยู่กันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ได้เลย แล้วบ้านของที่นี่ก็ยังมีความเป็น smart home ด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถรองรับ EV Charger ได้ แล้วก็ยังมีสัญญาณกันขโมยให้ในบ้านทุกหลังอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะภายในโครงการเองก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางจัดเอาไว้ให้ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวนพักผ่อนขนาดใหญ่ หรือจะเป็นพื้นที่คลับเฮาส์ที่สามารถเปิดรับวิวได้แบบ 360 องศาเลย โดยตอนนี้ราคาเปิดตัวของโครงการจะเริ่มต้นที่ 4 ล้านบาทค่ะ อยากจะเห็นบรรยากาศจริงของโครงการกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นเลยฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย ตามนินไปชมกันเลยค่ะ โครงการ CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์จะตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์นนทบุรีนะคะ โดยเข้ามาจากถนนราชพฤกษ์ประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โครงการนี้พัฒนาอยู่บนแปลงที่ดินขนาดประมาณ 40 ไร่ และมีบ้านพักอาศัยทั้งหมด 298 หลังด้วยกัน อย่างที่นินเล่าให้ฟังไปนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยออกแบบมาในสไตล์ Modern European เป็นสไตล์ที่มีความทันสมัย แต่ว่ายังมีความ homey แล้วก็มีความหรูหรา luxury อยู่ด้วย โดยในส่วนที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มทางเข้าโครงการหรือ Clubhouse จะมีการออกแบบจากแนวคิด Organic Architecture นะคะ ซึ่งจะมีการนำเส้นสายที่มีความโค้งตามธรรมชาติเนี่ยมาออกแบบตัวอาคารด้วย โดยทางโครงการได้ inspiration นี้มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ห่างจากโครงการออกไปประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่ซุ้มทางเข้าโครงการนะคะ ก็จะมีการแบ่งช่องฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออก มีการคั่นกลางด้วยป้อมรปภแล้วก็ตกแต่งด้วยกวางคู่พ่อลูกสีเงินเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะสำหรับลูกบ้านของโครงการสามารถเข้าออกโครงการนี้ได้ด้วยระบบ Bluetooth Access Control ที่ช่องทางฝั่งซ้ายนะคะ ตรงเข้าไปด้านในโครงการได้เลย ส่วนบุคคลจากภายนอกโครงการจะต้องทำการตรวจสอบความปลอดภัย แล้วก็แลกบัตรกับเจ้าหน้าที่รปภก่อนทุกครั้งที่ช่องทางฝั่งขวาค่ะ พอเราตรงเข้ามาด้านในโครงการเราก็จะเจอกับ Main Facility เลยนะคะ เป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ ภายในสวนมีการแบ่งออกเป็นหลายมุมนะคะ มีทั้งมุมนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ มีโซนสนามหญ้าขนาดใหญ่รองรับ activity ต่างๆของคนในครอบครัว ฝั่งนี้เองค่ะ ก็จะเป็นโซนสนามเด็กเล่นนะคะ ที่พื้นเนี่ยปูด้วยแผ่นยางกันกระแทกเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ให้ด้วยนอกจากนี้ก็จะยังมีโซนสนามบาส มีลานออกกำลังกายกลางแจ้งพร้อมอุปกรณ์ออกกำลังกาย และโดยรอบสวนเองค่ะ ก็มีการออกแบบเป็นโถงพื้นที่ทางเดินนะคะ ให้เราสามารถมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจ มาวิ่งจ็อกกิ้ง หรือว่ามาปั่นจักรยานก็ได้ นอกจากสวนนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมภายในโครงการเนี่ยยังมีสวนพักผ่อนให้อีก 2 สวน รวมแล้วเนี่ยเป็น 3 สวนเลยค่ะในโครงการนี้ โดยแต่ละสวนก็จะถูกออกแบบให้อยู่กระจายตามโซนต่างๆของโครงการนะคะ เพื่อให้บ้านทุกหลังเนี่ยสามารถเข้าถึงพื้นที่สวนได้ง่ายนั่นเองค่ะ สำหรับตัวอาคาร Clubhouse นะคะ จะถูกออกแบบมาให้เปิดรับกับวิวสวนแบบ 360 องศา ได้วิวแบบ panoramic view กันไปเลยค่ะ และอย่างที่เล่าให้ฟังว่าการออกแบบตัวอาคารจะมีการนำเอา organic lime มาใช้นะคะทำให้ตัวอาคารดูมีมิติ แล้วก็เข้ากับธรรมชาติได้ดีมากยิ่งขึ้น เราขึ้นมาบนส่วนแรกค่ะ จะเป็นโซนนั่งพักผ่อนโซน outdoor ออกแบบให้เชื่อมต่อกับโซนสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งสระว่ายน้ำของที่นี่จะเป็นสระระบบเกลือค่ะ ออกแบบมาให้เป็น Infinity Edge Pool มีขนาดสระอยู่ที่8คูณ20 เมตรนะคะ ใช้ว่ายน้ำออกกำลังกายได้สบายๆเลยค่ะ และภายในสระเองก็ยังมีการแบ่งเป็นโซน shallow pool นะคะ มี sunbed ให้นอนเล่นพักผ่อนรับลมชมวิวสวนได้ มีโซนสระเด็ก แล้วก็มีโซนจากุซี่จัดเอาไว้ให้ด้วย นอกจากนี้พื้นที่โซนด้านหลังค่ะ ก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิง แล้วก็มีห้องน้ำผู้สูงอายุรองรับเอาไว้ให้แล้วค่ะ เราเข้ามาภายในตัวอาคารกันแล้วนะคะคุณผู้ชม ส่วนแรกเลยค่ะก็จะเป็นล็อบบี้กับ co-working space นะคะ พื้นที่ภายในห้องนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่เลยค่ะ ทางโครงการเขาก็จัดชุดเฟอร์นิเจอร์มาให้หลายชุดเลย สามารถรองรับการใช้งานได้หลายรูปแบบนะคะ มีทั้งโซฟาตัวใหญ่ๆนั่งสบายๆ มานั่งตากแอร์อ่านหนังสือได้ มีชุดโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งพบปะพูดคุยกัน แล้วก็ยังมีโต๊ะแบบเข้ามุมผนังแบบนี้นะคะ มานั่งทำงานแบบเป็นส่วนตัวได้ด้วย เลขฝั่งหนึ่งของห้องค่ะ ก็จะมีการกั้นส่วนเป็น Kids Room ให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาติดเป็นผนังกระจกทั้งหมดเลย ช่วยกันเสียงได้ดี ภายในมีการจัดเป็นสระบอล มีมุมตุ๊กตา มีมุมของเล่น ตกแต่งก็น่ารักมากเลยค่ะ เด็กๆ น่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็ยังมีการออกแบบมุมผนังให้เป็นผาจำลองอีกด้วย ให้เด็กๆ ปีนป่ายเล่นกันได้ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาเด็กๆ มาเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มานั่งรอในล็อบบี้เนี่ยแหละค่ะ จะมานั่งตากแอร์ นั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ ขึ้นมาบนชั้น 2 กันแล้วนะคะ ส่วนแรกจะเป็นพื้นที่โถงกลางค่ะ จัดเป็นมุมนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วฝั่งที่อยู่ติดกับโถงบันไดนี้เองก็จะเป็นห้อง game room ค่ะ ภายในมี soccer table จัดเอาไว้ให้นะคะ ใช้มาเล่นสนุกกันได้ และฝั่งด้านในนี้ก็จะมีชุดโต๊ะเก้าอี้แล้วก็มานั่งแบบสบายๆ จะขึ้นมานั่งตากแอร์ดูทีวีหรือว่านำงานขึ้นมานั่งทำก็ได้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็คือห้องฟิตเนสค่ะ พื้นที่ภายในมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ได้วิวสวนแบบโดยรอบเลยด้วยค่ะ ภายในนี้ก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายจัดไว้ให้ครบครันเลยเหมือนกัน มีทั้งโซน cardio machine มีโซน weight training แล้วก็มีโซน free weight ด้วย แล้วฝั่งด้านในสุดค่ะคุณผู้ชมมองตรงเข้าไปนี้นะคะ จะเป็นห้องโยคะ ห้องนี้วิวดีมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ผนังกระจกมาถึง 3 ด้านนะคะ มองออกไปก็จะรู้สึกว่าสบายตาด้วย เพราะว่าได้วิวสวนแบบเต็มๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมบ้านตัวอย่างกัน นินขอแนะนำแบบบ้านของโครงการทั้งหมด 4 แบบก่อน เริ่มจากขนาดใหญ่สุดนะคะ บ้านเดี่ยวเฮสเทีย พื้นที่ใช้สอย 235.8 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 courtyard 2 ที่จอดรถ บ้านแฝดไกอา พื้นที่ใช้สอย 188.6 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ที่จอดรถ ทาวน์โฮมเอโอลัส พื้นที่ใช้สอย 137.9 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ที่จอดรถ และสุดท้ายค่ะ ทาวน์โฮมแอคคิโลอัส พื้นที่ใช้สอย 123.4 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ และ 2 ที่จอดรถค่ะ คุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆกับชื่อแบบบ้านของโครงการนี้กันอยู่นะคะ เพราะว่าทางโครงการเขาตั้งชื่อแบบบ้านตามชื่อเทพีของกรีกโบราณนั่นเองค่ะ อย่างแบบบ้านเฮสเทียซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูกันในวันนี้เนี่ยก็จะตั้งตามชื่อเทพีแห่งการครองเรือนแล้วก็ครอบครัวนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวสำหรับการอยู่อาศัยเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถอยู่อาศัยกันได้หลาย generation นั่นเองค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ 135.8 ตารางเมตร โดยจะสร้างอยู่บนแปลงที่ดินเริ่มต้นขนาด 54 ตารางวาค่ะ หน้าตาบ้านถูกออกแบบมาในสไตล์ Modern European นะคะ ใช้สีเป็นโทนสีขาวแล้วก็สีเทา มีการออกแบบหลังคาเป็นทรงจั่วสูง แล้วก็มีการตกแต่งด้วยซุ้มโค้งทำให้บ้านมีหน้าตาที่ดูน่ารัก แล้วก็ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนบ้านมาตรฐานนะคะ ก็จะมีรั้วบ้านติดตั้งมาให้ด้วย เป็นรั้วระแนงเหล็กแบบบานเลื่อนตอนเดียวนะคะ ซึ่งทางโครงการเขาจะออกแบบรั้วให้ไม่สูงมาก เพื่อให้ภาพรวมของโครงการดูโปร่งนั่นเอง นอกจากนี้ที่รั้วเนี่ยก็จะมีการติดตั้งพวกกริ่งออด แล้วก็มีตู้เก็บขยะซ่อนเอาไว้ให้ที่ด้านหลังกำแพง เราสามารถทำการติดตั้งพวกประตูรั้วรีโมทเข้าไปได้เลย เวลาที่เราถอยรถเข้าออกบ้านจะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีพื้นที่จอดรถให้ 2 คันในร่มค่ะคุณผู้ชม โครงสร้างพื้นใช้เป็น slab on beam นะคะทำผิวคอนกรีตขัดเรียบให้ และที่ฝ้าเพดานก็จะติดดวงโคมดาวไลท์มาให้ค่ะ เขามีการออกแบบหลังคาให้คลุมไปถึงประตูทางเข้าออกเลยนะคะ โดยประตูทางเข้าออกเนี่ยก็จะออกแบบมาให้อยู่ตรงกับประตูรั้วทางเข้าบ้านด้วย ที่พื้นจะมีการยก step ขึ้นมาแล้วก็ปูด้วยกระเบื้องเซรามิกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถวางเป็นม้านั่งเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ชั้นวางรองเท้าที่เราใช้บ่อยๆได้เลยค่ะ และบ้านของที่นี่นะคะ คุณผู้ชมจะยังมีความเป็น smart home ด้วยค่ะ เพราะบ้านที่นี่เนี่ยสามารถรองรับ EV Charger ได้ โดยทางโครงการเขาจะแยก circuit จากตัวบ้านนะคะ ขนาด 1 เฟส 30/100 ค่ะ และที่ประตูหน้าต่างบ้านที่ชั้น 1 ทุกบานจะมีการติดตั้งสัญญาณกันขโมยมาให้เป็นระบบ Magnetic Sensor และที่ประตูทางเข้าบ้านตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะมี Digital Door Lock ตัวนี้ติดตั้งมาให้เป็นของ Hafele นะคะ สามารถใช้งานได้ 4 ระบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Finger Scan การกดรหัสผ่าน หรือการใช้คีย์การ์ด แล้วก็การใช้กุญแจไข แล้วเข้าไปด้านในบ้านกันค่ะ เราเข้ามาภายในบ้านกันแล้วนะคะคุณผู้ชม อย่างแรกเลยค่ะที่นินชอบบ้านที่นี่นะคะ ก็คือการออกแบบแปลนบ้านของเขาที่ทำให้บ้านเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะเข้าสู่ living area นะคะ จะมีโถงอยู่หน้าบ้านเป็นโถง foyer ซึ่งก็คือจุดพักแขกนั่นเองค่ะ ทางโครงการเขาออกแบบมาให้เป็นม้านั่งเปลี่ยนรองเท้า แล้วก็ชั้นเก็บรองเท้าแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสมาชิกในครอบครัวหรือว่าเป็นแขกคนสนิทก็เดินตรงเข้าห้อง living area ไปได้เลยค่ะส่วนห้องที่อยู่ฝั่งหน้าบ้านฝั่งนี้ค่ะ คือห้องอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งทางโครงการเขาก็จัดให้เป็นห้องทำงาน ซึ่งโดยตำแหน่งแล้วก็ถือว่าเหมาะเลยนะคะ เพราะว่าอยู่หน้าบ้าน เวลาที่มีแขกไปใครมาเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นได้ก่อนใช่ไหมคะ เวลาที่เรามีการนัดคุยงานกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าของเราก็สามารถเดินตรงเข้าห้องนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปผ่านตัวบ้านส่วนอื่นๆ ก็ทำให้บ้านเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นโดยพื้นที่ห้องนะคะก็สามารถวางชุดโต๊ะทำงานได้แบบนี้ แล้วก็ยังสามารถทำ built-in เป็นตู้เก็บของชั้นวางของได้ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มมุม armchair สำหรับนั่งพักผ่อนได้ด้วยค่ะ เราเข้ามาภายใน living area กันต่อนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่มีความโปร่งสบายเลยค่ะ เพราะว่ามีการเชื่อมต่อพื้นที่ของห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องรับประทานอาหารให้อยู่ในโถงเดียวกัน โดยรอบบ้านเนี่ยมีช่องแสงขนาดใหญ่สามารถรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ด้วย และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ คือบ้านตัวอย่างเขาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์มาให้เราดูเป็นไอเดีย ส่วนบ้านมาตรฐานที่ใช้ส่งมอบจะเป็นบ้านเปล่าค่ะ อย่างที่พื้นเขาจะปูด้วยกระเบื้องกรานิโต้ขนาด 60x60 เซน ผนังเป็นผนัง precast ฉาบเรียบทาสี พวกประตูแล้วก็หน้าต่างของบ้านนะคะ จะใช้เป็นบานเลื่อนบานกรอบ UPVC สีขาว แล้วก็ติดกระจกเขียวตัดแสงมาให้ ส่วนฝ้าเพดานจะเป็นฝ้าฉาบเรียบติดดวงโคมดาวไลท์ โดยมีความสูงฝ้าเพดานของชั้น 1 และชั้น 2 อยู่ที่ 2.7 เมตรเท่ากันค่ะ และที่มากไปกว่านั้นนะคะ คุณผู้ชมคือบริเวณโถงด้านหน้า living area ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการออกแบบฝ้าเพดานให้สูงโปร่งแบบ double volume เลยค่ะ ตรงนี้มีความสูงฝ้าอยู่ที่ 5.9 เมตรเลยนะคะทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งแล้วก็ดู grand มากยิ่งขึ้น จุดนี้เนี่ยเหมาะเลยถ้าเราจะหาดวงโคม chandelier สวยๆ มาตกแต่งสักดวง ก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูยิ่งสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ และจุดนี้ยังถือว่าเป็นหัวใจหลักของบ้านด้วยค่ะ เพราะว่าจากห้อง living area ส่วนนี้นะคะ ยังสามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่ห้องนั่งเล่นบนชั้น 2 ได้ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับ courtyard ได้ด้วย เพราะตรงนี้เนี่ยเขาติดประตูบานเลื่อนกระจกเอาไว้ให้นะคะ เราจะแต่งเป็นมุมสวนสวยๆ หรือว่าต่อเติมเป็น glass house แบบที่บ้านตัวอย่างทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยค่ะ และจุด courtyard ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่มี 3 ฟังก์ชันเนี่ยหันหน้าชนกันค่ะ ฝั่งหน้าบ้านจะเป็นห้องทำงานใช่ไหมคะ ตรงที่นินยืนอยู่คือ living area และฝั่งนั้นคือห้องนอนชั้นล่าง จะชนกันด้วยประตูบานเลื่อนกระจกทั้งหมดเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยเวลาที่อยู่กันคนละห้อง แต่ก็ยังสามารถมองเห็นกันได้ยัง connect ถึงกันอยู่ แล้วก็ยังสามารถได้วิวสวนอีกด้วยค่ะ เรามาดูห้องนั่งเล่นกันต่อเลยนะคะ คุณผู้ชม บ้านตัวอย่างเขาวางโซฟารูป L shape กับโต๊ะกลางไว้ให้แบบนี้ เราอาจจะเพิ่ม stool หรือว่า armchair อีกสักตัวเข้าไปนะคะ ก็จะได้พื้นที่นั่งขนาดประมาณ 4-5 ที่นั่งเลยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนี้นะคะ คุณผู้ชมเราได้พื้นที่ผนังมาขนาดใหญ่เลย จะ built-in เป็นชั้นวางทีวี แล้วก็พวกชั้นวางของได้เลยนะคะ โดยตรงนี้เนี่ยมีระยะดูทีวีประมาณ 3.5 เมตร ดูทีวีจอสักประมาณ 70 นิ้วได้สบายๆเลยค่ะ มาที่ฝั่งหลังบ้านกันต่อนะคะ เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ บ้านตัวอย่างวางโต๊ะขนาด 6 ที่นั่งมาให้เราดูเป็นไอเดียนะคะ ขนาดก็กำลังพอดีพอดีกับพื้นที่เลย แต่ถ้าบ้านไหนมีแขกหรือว่ามีเพื่อนมาร่วมจอยอาหารด้วยบ่อยๆนะคะ จะวางเก้าอี้ต่อที่หัวโต๊ะท้ายโต๊ะเพิ่มเป็น 8 ที่นั่งเลยก็ทำได้ค่ะ ฝั่งนี้คุณผู้ชมจะเห็นประตูบานเลื่อนกั้นส่วนออกไปนะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ จะเห็นว่าบ้านเนี่ยจะมีการ connect พื้นที่รวมกันทั้งหมดเลยค่ะ ภายในห้องครัวนะคะจะมีหน้าต่างระบายอากาศให้ถึง2ฝั่งเลยค่ะแล้วก็มีการเดินระบบน้ำไฟเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยโดยพื้นที่ก็มีขนาดใหญ่เลยนะคะบ้านตัวอย่างวางตู้เย็นทำเคาน์เตอร์ครัวรูป L shape แล้วก็ทำ laundry station เอาไว้ให้ก็ยังมีพื้นที่ในการยืนเตรียมอาหารได้แบบสบายๆยืนช่วยกันได้3คนก็ยังได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นประตูฝั่งหลังบ้านนะคะเปิดออกไปจะเป็นลานซักล้างค่ะซึ่งทางโครงการก็จะมีการเทพื้นคอนกรีตสำหรับการซักล้างแล้วก็การตากผ้าให้เรียบร้อยแล้วด้วย เรากลับเข้ามาภายในบ้านกันแล้วนะคะที่ฝั่งหลังบ้านเนี่ยจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะคุณผู้ชมนั่นคือห้องนอนชั้นล่างนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วห้องนอนชั้นล่างเนี่ยก็เป็นเหมือนกับห้องอเนกประสงค์อีกห้องนึงนะคะเราจะจัดเป็นห้องพักผ่อนของครอบครัวห้องสำหรับทำงานอดิเรกก็ได้ทำได้หมดเลยอย่างที่บ้านตัวอย่างจัดมาให้ดูก็จะเป็นห้องทำงานนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในหนึ่งครอบครัวเนี่ยเราอาจจะมีห้องทำงานส่วนตัวมากกว่า1ห้องก็เป็นไปได้ค่ะที่จัดมาให้ดูก็จะมีเป็น working station นะคะมีม้านั่งสำหรับนั่งพักผ่อนแล้วก็มีชั้นเก็บของนอกจากนี้เนี่ยห้องนี้ก็ยังเหมาะกับสำหรับการทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุชั้นล่างอีกด้วยโดยพื้นที่ห้องสามารถวางเตียงนอนขนาด3ฟุตได้แล้วก็วางพวกโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าตู้เสื้อผ้าได้อีกตัวหนึ่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือห้องนอนของบ้านหลังนี้ทุกห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำมาให้ในตัวทุกห้องด้วยห้องนี้ก็มีเช่นกันค่ะอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ เข้ามาภายในห้องน้ำแล้วนะคะที่พื้นและผนังจะมีการตกแต่งด้วยกระเบื้องพอร์สเลนโทนสีขาวเทาค่ะและที่ฝ้าเพดานก็จะมีพัดลมดูดอากาศติดตั้งมาให้ด้วยส่วนสุขภัณฑ์ที่ใช้ทั้งหมดจะเป็นของแบรนด์คอตโต้นะคะด้านหน้าห้องเลยค่ะก็จะมีเป็นอ่างล้างมือค่ะติดตั้งมาพร้อมกับกระจกเงาแล้วก็มีการติดตั้งปลั๊กไฟพร้อมฝาครอบกันน้ำให้แบบนี้ด้านหลังมี low wall เกาะมาให้เต็มผนังเลยนะคะใช้วางของเพิ่มเติมได้ถัดมาค่ะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวระบบ Dual Flush นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ประกอบการใช้งานติดตั้งมาให้เรียบร้อยฝั่งด้านในสุดค่ะคือโซน shower ที่พื้นจะมีการก่อธรณีมาให้แล้วนะคะสามารถติดตั้งพวกฉากกั้นอาบน้ำเข้าไปได้เลยด้านในก็จะมี hand shower มีก๊อกสนามมีการเจาะผนังสำหรับวางของให้แล้วก็ยังมีการเดินระบบสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับโถงบันไดจะอยู่ที่ฝั่งหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชมภายในโถงนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำรับแขกหรือว่า powder room อยู่ด้วยนะคะก็จะมีอ่างล้างมือแล้วก็โถสุขภัณฑ์จัดเอาไว้ให้รองรับการใช้งานในระหว่างวันค่ะ ส่วนโถงบันไดนี้นะคะใช้โครงสร้างบันไดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กปิดผิวด้วยไม้ยางพาราประสานนะคะเวลาที่เราเดินเนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าพื้นแน่นไม่มีเสียงรบกวนเลยค่ะและโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำบันไดแบบนี้นะคะก็จะเหลือพื้นที่ใช้สอยอยู่ด้านใต้บันไดใช่ไหมคะทางโครงการเขาก็เลยมีการเจาะประตูจากภายนอกทำเป็นห้องเก็บของให้ทำให้เราไม่เสียพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านไปค่ะเราขึ้นไปด้านบนกันเลยค่ะ เราขึ้นมาบนชั้น 2 กันแล้วนะคะคุณผู้ชม พื้นที่บนชั้นนี้เนี่ยจะปูด้วย SPC ค่ะ ช่วยกันน้ำกันปลวกได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าจะยังมีผิวสัมผัสที่เหมือนกับไม้อยู่ โดยฟังก์ชันบนชั้นนี้เนี่ยจะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง โดยจะมีห้องน้ำให้ในตัวทั้งหมด และพื้นที่โถงบันไดส่วนนี้นะคะ ก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางเลยค่ะ จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับพื้นที่โถงชั้นล่าง เราสามารถจัดเป็น Family Area ได้แบบนี้นะคะ วางโซฟาตัวใหญ่ๆ นั่งสบายๆ ให้สมาชิกในครอบครัวได้มีพื้นที่ในการ gathering กันก่อนแยกเข้าห้องนอนได้ค่ะ เรามาดูห้องนอนแต่ละห้องกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากฝั่งหน้าบ้านก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ พื้นที่ห้องนี้คุณผู้ชมมีขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีความยาวเท่ากับหน้ากว้างของบ้านด้วยทำให้เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ได้ลงตัวเลยค่ะ มาที่โซนพักผ่อนกันก่อนนะคะ ระวังเป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุต พร้อมกับโต๊ะข้าง2ฝั่งได้แบบนี้กำลังลงตัวกับพื้นที่เลยค่ะ ส่วนที่ฝั่งหน้าบ้านค่ะ เปิดประตูบานเลื่อนออกไป จะมีระเบียงส่วนตัวที่ฝั่งหน้าบ้านนะคะ วางพวกม้านั่งหรือว่าเก้าอี้พักผ่อนรับลมชมวิวได้เลยฝั่งนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางโครงการเขาจะ built-in ขึ้นมานะคะทำเป็นชั้นวางทีวีแล้วก็ติดตั้งทีวีแบบแขวนผนังได้แบบนี้เลยค่ะ มาที่ฝั่งของห้องนะคะคุณผู้ชมจะเป็นโซนแต่งตัวค่ะ ลายผนังจริงๆจะมีอยู่แค่ที่ฝั่งนี้นะคะ นี่บ้านตัวอย่างเขาทำตู้เสื้อผ้า built-in มาให้ดูทั้งสองฝั่งเราทำได้ขนาดใหญ่แบบนี้เลย คนที่ชอบแต่งตัวเห็นแล้วน่าจะชอบนะคะนี่เห็นแล้วก็ชอบมาก รู้สึกว่าดูแล้วมันสบายใจมีพื้นที่เก็บเสื้อผ้าเยอะดีโดยพื้นที่เนี่ยก็ยังมีความสว่างและโปร่งโล่งอยู่นะคะ เพราะว่าจะเห็นว่ามีหน้าต่างรับแสงธรรมชาติให้เยอะเลย เรามาที่ฝั่งด้านหน้าห้องน้ำนะคุณผู้ชม ฝั่งนี้เราก็ยังสามารถทำตู้ built-in ได้อีกหนึ่งตู้ และอีกฝั่งก็ยังสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งได้อีกด้วยค่ะ ภายในห้องน้ำ master นะคะคุณผู้ชมก็จะมีความพิเศษขึ้นมาหน่อยค่ะ โดยพื้นที่จะมีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ การตกแต่งก็สวยงามมากขึ้นเช่นกัน ส่วนสุขภัณฑ์เขาจะมีการอัปเกรดสุขภัณฑ์บางชิ้นให้เป็นรุ่นที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างตัวโถสุขภัณฑ์นี้ค่ะ จะเป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่นั่งสบายมากขึ้นนะคะ โซน shower มีหน้าต่างระบายอากาศติดตั้งมาให้ มีราวปรับระดับรวมไปถึงมี shower screen ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับห้องนอน 2 และห้องนอน 3 จะอยู่ฝั่งหลังบ้านนะคะคุณผู้ชม โดยพื้นที่ห้องเนี่ยจะมีขนาดไม่ต่างกันมากประมาณ 3 ตารางเมตรเท่านั้นเอง พื้นที่ห้องยังถือว่าได้มาเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่อยู่ค่ะ เพราะว่ายังสามารถวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ขนาด 5-6 ฟุตพร้อมกับโต๊ะข้าง 2 ฝั่งได้ นอกจากนี้ก็ยังวางพวกโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตัวใหญ่ได้เลย และภายในห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวด้วยนะคะ จะมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้สามารถใช้งานได้สะดวกอยู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมนินพาไปชมโครงการ CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์กันครบทุกส่วนแล้วถือเป็นโครงการที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวขนาดเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเขามีแบบบ้านมาให้เลือกหลายขนาดหลายฟังก์ชันแล้วที่นินชอบมากๆเลยก็คือเขามีห้องอเนกประสงค์ให้ในทุกแบบบ้านเลยนะคะนินเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ในทุกบ้านเนี่ยควรจะมีเพราะว่าช่วยทำให้บ้านเนี่ยเป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังสามารถปรับเป็นห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงอายุได้อีกด้วยค่ะโดยบ้านเดี่ยวที่นินพาคุณผู้ชมเข้าไปดูกันนะคะก็มีการออกแบบมาได้ดูโอ่อ่าเรียกว่าเทียบได้กับประมาณบ้านขนาด 300-400 ตารางเมตรเลยค่ะเพราะมีการออกแบบฝ้าเพดานที่สูงแบบ Double Volume แล้วก็ยังมีพื้นที่ courtyard นะคะที่สามารถ connect ระหว่างธรรมชาติแล้วก็คนในครอบครัวได้อีกด้วยนอกจากนี้ค่ะภายในโครงการเองก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่จัดเอาไว้ใช้ครบครันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสวนหรือจะเป็นอาคารคลับเฮาส์โดยทางโครงการมีการเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ 40 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ สำหรับทำเลของโครงการนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนพระราม 5 แล้วก็ตัวเมืองนนทบุรีนะคะสามารถเดินทางเข้าตัวเมืองกรุงเทพได้สะดวกอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในโซนนนทบุรีอยู่แล้วหรือว่าทำงานอยู่ในโซนบางซื่อแล้วก็ฝั่งธนในโซนนี้สามารถเดินทางได้สะดวกเลยนะคะเพราะว่าสามารถเชื่อมต่อถนนใหญ่ได้หลายสายเลยโดยหลักๆก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์ถนนนนทบุรีถนนรัตนาธิเบศร์แล้วก็ถนนนครอินทร์ค่ะเราสามารถข้ามสะพานเจษฎาบดินทร์แล้วก็ตรงไปอีกเล็กน้อยก็เข้าสู่โซนบางซื่อได้แล้ว และโซนนี้เองก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยนะคะโดยสถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีพระนั่งเกล้าค่ะห่างจากโครงการเพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองสามารถต่อรถเพื่อเข้าเมืองได้สะดวกเลยค่ะ และโซนนี้เองก็ยังเป็นโซนที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะคะเพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบโครงการเลยค่ะที่อยู่ใกล้ๆนี้เองนะคะก็จะมีทั้ง The Walk ราชพฤกษ์มี The Crystal SB มีเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์รวมไปถึงโรงเรียนร่วมฤดีแล้วก็โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าสามารถเดินทางไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านได้สะดวกส่งบุตรหลานไปเรียนก็ง่ายนะคะเจ็บป่วยไม่สบายก็อยู่ใกล้มือหมอด้วยโดยตอนนี้ช่วงเปิดโครงการค่ะราคาพิเศษเลยทาวน์โฮมราคาเริ่มต้นที่ 4 ล้านบาทนะคะบ้านแฝดราคาเริ่มต้นที่ 8 ล้านบาทและบ้านเดี่ยวที่นินพาเข้าไปชมราคาเริ่มต้นที่ 10 ล้านบาทค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการนี้นะคะสามารถโทรเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็นัดหมายเพื่อเยี่ยมชมโครงการได้ที่เบอร์ 097-289-8989 282 2256 โดยสำนักงานขายของโครงการจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของโครงการ CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์หากคุณผู้ชมท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe HOMENAYOO Channel เอาไว้ได้ พวกเราจะมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกอาทิตย์เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเราผ่านช่องทาง www.homenayoo.com Facebook Fanpage HOMENAYOO.fc และที่ทาง TikTok HOMENAYOO นะคะ ในวันนี้นินและทีมงานต้องขอลาไปก่อน มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย